สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทะเบียนรถนิรภัยพระราชทานใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการออกรางวัลประจำวันที่ 17 มกราคมนี้โดยหลายคนอาจมีแนวทางในการซื้อหลังจากครั้งที่แล้วซื้อทะเบียนรถพระที่นั่งของรัชกาลที่ 10 พากันฮือฮาเกือบทั้งประเทศล่าสุดก็ได้ออกมาอีกแล้วโดยในครั้งนี้ทะเบียนรถนิรภัยพระราชทานยังตรงกับทะเบียนรถยนต์ของบิ๊กตู่อีกด้วยทะเบียนรถก็คือ 9973 และทะเบียนรถของบิ๊กตู่ก็คือ 7กไก่รอเรือ 9302 ฟังอีกครั้งนะคะรถทั้งสองคันทะเบียน 9973 และ 7กไก่ 9302 ค่ะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ